สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ทุกคน มาเอาหญ้าคือเก่าจ้า 5 โมงแล้ว พันได้ออกจากสวนหญ้าอยู่ค่ะทุกคนเอ้ย มื้อนี้มาตัดหญ้าอิสราเอลหวานจ้า อากาศดีมากเลยค่ะทุกคน แต่หญ้าหลายค่ะ ค่ะเพื่อนๆ เมื่อยแล้วจ้ะ สิพอแล้วล่ะจ้ะ สิพอแล้วจ้ะ มาตัดเอาหญ้ามาเด้อจ้า มาเด้อ เอาหญ้าเด้อจ้า หญ้าเมือให้งัวให้ควายจ้าทุกคน มื้อนี้เมื่อยส่ำใดก็สู้ ย้อนว่าอยากได้เพิ่น มาตัดหญ้าจ้าทุกคน อิสราเอลหวานมื้อนี้ มีแต่งาม งามขนาดเลยจ้า เอาเมือปลูกพร้อมจ้าทุกคน เอาเมือปลูกสวนที่อยู่ที่ฟาร์มมาจ้า อยู่ใกล้ๆ นี่มันไกลโพดจ้า บ่ไหว มาบ่ไหว สวนอยู่นี่มันไกลโพด เมือปลูกพุ้น อันนี้มาเอาของน้าสาวจ้าทุกคน ปลูกไว้นี่ เอาหญ้าเด้อจ้า นี่เอาหญ้าอิสราเอลหวาน เอาลูกมัน ขี้คร้านตัดในกอแล้วจ้าทุกคน เมื่อยแล้ว สิหาลิเอา เอาลูกมันว่าที่นี่ บ่ไหวแล้วจ้ะ เมื่อยแล้ว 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 จะกลับแล้วจ้ะทุกคน โอ้ย มื้ออื่นจั่งสิมาใหม่ค่ะทุกคน มื้อนี้สิเอาเมือปลูกซะก่อน หลายขนาดเลย ดูค่ะเพื่อนๆ ทุกคน มาเอาหญ้าเมือปลูกจ้า เมือเอาหญ้าเมือให้ควายพร้อม เพิ่งเมือให้งัวให้ควายแล้วก็เอาเหง้ามันก็เอาเมือปลูกจ้าทุกคน สิเต็มรถแล้วจ้า พุ้น อยู่พุ้นจอดอยู่พุ้นจ้า สวัสดีตอนเย็นๆ ค่ะ เพื่อนๆ ทุกคน เอาหญ้าเมือให้งัวให้ควายเด้อจ้า มาเด้อ มาเด้อ งามๆ เลยจ้า พุ้น ผู้หญิงทำงานอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆ ทุกคน หุบหญ้าขึ้นรถกันเด้อจ้าทุกคนเด้อ สวัสดีตอนเย็นๆ ค่ะ เพื่อนๆ ทุกคน เอาหญ้ามาฝากทุกคนเด้อจ้า ผู้ใดเลี้ยงงัวเลี้ยงควายจ้า งามๆ เลยจ้า กอบักใหญ่เลยจ้า ยอดอย่างสวยเลย อิสราเอลหวานเนอะจ้าเนาะ โอเคเนาะจ้าเนาะ อยู่กับธรรมชาติ อากาศดีดีจ้า ฝนก็จะมาแล้วจ้า โอเคเนาะจ้า สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเย็นๆ นะคะ เพื่อนๆ ทุกคน เอาหญ้าขึ้นรถก่อนจ้า ฝนจะมาแล้ว